เจนดูอะไรอ่ะ
อ้าวก็ดูคลิปเด็กอ่ะ เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าลูกสาวคนแรกที่อยู่ในท้องเนี่ย จะหน้าตาเหมือนพ่อ หรือว่าหน้าตาเหมือนแม่
นี่ ฮะ แพ้ท้องอีกแล้วเหรอ ทำไงดีอะทำไงหายแพ้ท้อง วิธีการทำให้ หายแพ้ท้อง เย่โอ้ยโฆษณาอีกแล้วแล้วเจนจะหายไหมเนี่ย โอ้ยเจน เจน เธอเป็นยังไงบ้าง
อะไร ฉันอ้วกอยู่เนี่ยแกจะโวยวายเสียงดังทำไม
ก็เนี่ย ฉันเข้าไปดูวิธีการแก้แพ้ท้องให้แกเนี่ย มีแต่โฆษณา
โอ๊ยนี่ แกจะตกใจทำไมการแพ้ท้องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบปกติฉันชินแล้วแล้วก็นี่
ก็จะไม่เคยแพ้ท้องไง
ถ้าจะดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณาค่ะไหนแกต้องเข้าแอปนี้ นี่เลยเพียวดูเบอร์
เที่ยวดูเบอร์
เอออ่ะสมมติแกดูคลิปอยู่ใช่ไหมมันก็จะไม่มีโฆษณาคั่นเลย
อือฮึ
และถ้าสมมติว่าแกออกไป จะไปเล่นแอปอื่นเห็นไหม เสียงก็ยังอยู่
เฮ้ยมันปังมาก
เล่นไปพร้อมๆกันได้หรือว่าดูไปพร้อมกันได้
โอเคเลยมาฉันดูให้ละกัน เจนฉันดูหน่อย